สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญสิบบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ที่มีความผิดปกติอีกรูปแบบหนึ่ง มาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน แต่ก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ทางช่องของเราด้วย เหรียญนี้นะครับก็ เป็นเหรียญสิบบาทของปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดมีความแปลก หลายรูปแบบ นะครับ ก็ตามที่ช่องสมาคม ชาแนล ได้ทำคลิปไป นะครับ ก็ความแปลกรูปสัตว์อยู่ที่ตรงพอสำเภาคำว่าภูมิก็อีกรูปแบบหนึ่ง รูปแบบเนื้อเกินด้านหน้าก็อีกรูปแบบหนึ่ง รูปแบบเนื้อเกิน ด้านบนของ เส้นผม อีกก็รูปแบบหนึ่ง หลายรูปแบบนะครับ ของปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มีเรือก็อีกแบบหนึ่งนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่มีความผิดปกติอีกรูปแบบหนึ่งที่จะมาให้เพื่อนๆได้รับชมพร้อมกัน ความแปลกของเหรียญนี้ จะอยู่ที่ด้าน ด้านหลังนะครับวัดอรุณ นะครับ ความแปลกก็จะอยู่ที่ ตรงเลข เลขหนึ่ง นะครับอาราบิก นะครับคำว่า สิบบาท มองตัวตาเปล่าไม่เห็นนะครับต้องใช้อุปกรณ์ช่วยนะครับ ก็จะส่องให้ดู นะครับ นะครับเพื่อนๆก็ ดูไปด้วยกันนะครับ สำหรับความแปลกความผิดปกติของเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ชนิดสิบบาทเหรียญนี้ ดูที่ตรงเลขหนึ่งนะครับ ตรงหางเลขหนึ่งก็จะมีเส้นแตก ตรงหางเลขหนึ่งก็จะมีเส้นแตกนะครับ แล้วก็ ตรงหัวเลขหนึ่ง ตรงหัวเลขหนึ่งก็จะมีเส้นแตก กล้องก็ไม่ซูมนะครับ ตรงหางเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงหัวเลขหนึ่ง แล้วก็ทะลุขึ้นไป ที่บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็จะไปทะลุ ไปชนกับ ฐานวัดอรุณ นะครับ นี่คือความแปลกอีกรูปแบบหนึ่งของปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบเจ็ดนะครับ ที่ทางช่องของเรานำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ความแปลกนี้ ไม่ใช่ว่าความแปลกจะมีราคา เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นร้อยเป็นพันนะครับ ไม่ใช่ความแปลกที่มีราคามีความนิยม นะครับ แต่ ที่นำมาให้ชมก็ มันเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะสาเหตุ แบบไหนเหรียญ ถึงได้มี ความแปลกอย่างนี้ เหรียญสิบบาทเหมือนกันปีพศเดียวกันแต่ไม่เหมือนกันอยู่ตรงใดตรงหนึ่งจุดใดจุดหนึ่ง นะครับ ก็เลยอยากจะให้ ทุกคนนะครับได้รับชม พร้อมกันนะครับก็เลยนำมาทำคลิป ให้ เอฟ ซี ได้รับชม สำหรับคลิปนี้ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ